CHUPA BKK ทองหล่อพาทุกคนไปปาร์ตี้แบบชิดขอบแบบรันเวย์ต้องสะเทือนกับแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ศิลปินฮิปฮอปตัวพ่อสุดร้อนแรงนำทีมความซ่าโดยโต้ง 2P ขันเงินไทเทเนียม ที่แท็กทีมมากับ JROC หรือจูเนียร์วัชรพล ตำนานแรปเปอร์ของเมืองไทย โดยงานนี้เปิดตัวครั้งนี้มีแขกและดารารับเชิญที่มาร่วมเปิดประสบการณ์ความมันไปด้วยกัน และเหล่าคนดังอีกมากมาย โดยคอนเซปต์ของ CHUPA คือ A New Era Begin ในคอนเซปต์สาดความมัน RHYTHM and Flow ที่จะพาทุกคนไปปาร์ตี้แบบชิดขอบกับศิลปินระดับตำนาน ดื่มด่ำบรรยากาศที่สนุกสนานด้วยโปรดักชั่นจัดเต็มทุกองศา แสง สี เสียง เอฟเฟกต์ตระการตา พร้อมกับเหล่าดีเจชั้นนำของเมืองไทย ที่จะมาเขย่า beat และความมันแบบ unlimited ตลอดทั้งคืน และการันตีความสนุกที่สุดเมื่ออยู่ในเทศกาลดนตรีระดับโลก เพราะเมืองไทยมีชื่อเสียงในด้านของ entertainment
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ CHUPA ก็มีจัด Grand Opening ค่ะ ด้วยธีม Rhythm and Flow คือเราก็ตั้งใจทำกันมากไม่ว่าระบบแสงสีเสียงเอยศิลปินเอยที่เราจัดมาวันนี้ก็หวังว่าทุกคนแขกผู้มีเกียรติทุกคนจะชอบกัน เชื่อว่าร้านที่ทำไฟแบบเราค่ะ พอคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เราทำยังไงก็วันนี้ขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่างวันนี้เราก็เป็น grand วันแรกก็หวังว่าหลังจากนี้ทุกคนจะได้มาลองสัมผัสความสนุกกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าเนื่องด้วยเรามีโซนที่แบบเหมือน secret ด้วยโซน VVIP คือเราเป็นรากค่ะ คือใช้ fiber optic คือเป็นเหมือนรากต้นไม้Owner ของที่นี่จะเป็น owner เดียวกันกับของมี owner บางคนที่เป็นของ Tijuca ค่ะ เขาก็วางคอนเซปต์ไว้แต่แรกแล้วว่า Tijuca ที่เป็นต้นไม้ fiber optic ของชั้น 46 ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นรากต้นไม้อยู่ชั้น 45
ก็ทาง CHUPA ของเรานะครับ ก็ได้จัดทางกลุ่มศิลปินมานะครับ ทั้งหมด 4 งานนะครับ ก็งานแรก grand opening ก็จะมีพี่โต้งกับพี่ขันนะครับ รวมถึงพี่เจล็อกหรือพี่จูเนียร์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีงานวันที่ 7 กรกฎาคมครับ เป็นงานของพี่โจอี้บอยนะครับ แล้วก็ 28 กรกฎาคมเป็นพี่ฟิกกับวันมิวนะครับ แล้วก็วันที่ 4 สิงหาจะเป็นดาบอยเวครับผม สามารถติดตามได้ที่ CHUPA ครับทุกช่องทางเลยนะครับผม
ครับก็ขอบคุณมากครับที่ นึกถึงพวกเราในวันสำคัญนะครับ Grand Opening วันนี้ก็ร้านสวยมาก แล้วก็ congratulation นะครับ ขอให้ success success แล้ววันนี้พวกเราเตรียมเซตพิเศษมาด้วยนะครับKH กับ J Rock นะครับ ที่เนี่ยพี่กันนานๆทีจะมารวมตัวกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ Southside ด้วย full team นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สนุกอย่างแน่นอน เต็มที่แน่นอน
ก็ทีมผู้บริหาร CHUPA เองนะครับ ต้องการที่จะยกระดับ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ให้กับวงการบันเทิงเมืองไทยให้ทัดเทียมระดับโลก นะครับ เพราะว่าเมืองไทยเองเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของด้าน Entertainment อยู่แล้ว ที่ CHUPA เองมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ดี ชาวไทยก็ดีหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเพราะอาจจะชื่อเสียงเองจากปากต่อปากหรือผ่านโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับทำให้ CHUPA เนี่ยอยู่ใน top list ของคลับที่ต้องมาเยือนครับ ยังไงก็ฝากร้าน CHUPA BKK ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ